โอ้ มื่นลงไปเลยเว้ย อิสาเด็กหน่อยเนาะ <laughs> การบูนเขา มันเป็นตะเที่ยวอยู่กว่าสวนยางไงเขื่อนยาง ตัวเฮาเป็นหยังคือมานั่งตากแดด กลัวเฮาเป็นบาดเสียอยู่เลยนี่
ประเทศคน
ฮะ
ประเทศคนแดดจ้ะ
<laughs>
ตากแดดตาก
คุณน่ะพวกมาใหม่ก็มี น่ะ โอ้
ทั้งหมองเป็นตะมืนผู้รู้
แม่นแต่กี้ไข่น้ำอยู่นี่ แต่ว่าจั่งซั้นมันเป็นตาเล่นอยู่มันสิมีน้ำส่ง แต่เขาของมือเนี่ยคันย่างบ่ดีก็ล้มเจ็บ เจ็บแขนเจ็บขาพุ่นนี่ อือ ทางพู้นก็เป็นตาเล่นเดะเด็กน้อยไปเล่นหลาย
มันมีดิน
เออมันมีดินมันบ่มื่น อยู่นี่ต้องมืออาชีพนะมึนๆ เอาไว้แต่สไลเดอร์ พู้นเอาไว้กลิ้งมาจั่งซั้น <laughs> โอ้ยแต่ผู้ใหญ่มันบ่กลิ้งเดะล่ะ <laughs> มันบ่คือเด็กน้อยดิ นั่นมันบ่มีแฮงน้ำน้ำบ่แห้งนะเออ
คนแน่หน่อย
ก็บ่เบิ่งหุ่นอยู่
ที่บอกหน่อยไป
เออมันไปอยู่ก็ปล่อยเอาตัวกว้างๆหน่อยๆนะเออนั่น อันนี้มันใหญ่โพดนี่บ่ไปแล้วครูบา สุดเอา <laughs> โอ้ยเนาะ ก็น้ำแห้งกว่านี้มันไปอยู่เลย พอหินมันเมือนหน่อยมีแต่กี่ไข่น้ำเนาะ
เออ
<laughs> นี่จังจังสีจังสีมันเมือนเนี่ยดิ
แม่นเพื่อน
เออเมือนต้องระวัง
โอ้เหรียญจนหัวเข่าขาดหมด
โอ้ยบ่ว่าแล้วของมักเว้ย กูนะ <laughs> เออ เอามันบ่เห็นบ่สไลด์อยู่จังซี่นะมันสิบ่ขาดจังไดวะนี่
คนนี้ก็จนเสียยืดนั่นแหละ
โอ้ยผู้หญิงอะเนาะ
เออมันยืด
เออผู้น่ะบ่เหยื่อจังได๋ทั้งเหยื่อทั้งดำบัดนี้
ดึงใส่ซ้ำเอาเลย
บ่บ่ดึงใส่กับโป้แล้วมันสิโป้เด้มันเป็นเสือนั่นหมูมันมันย่านย่านแฮง อืม เป็นหวัดแท้บักน้อยๆเป็นหวัดแท้เออสู้บ่นี่เออ <laughs> เออ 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 เก่งคัก โอ้มีการกิ่งลงมา โอ้เดี๋ยวตะเจียดไปเว้ย
อ้าว
มีตีให้ น้ำตูน
ว่ามันถือกับว่า
มันสุกแล้ว โอ้ย
เรียกว่าได้กันนะ
ห่วยมันสิเลือกได้เว้ย
เหลือถุงเดียว
<laughs> หมู่เจ้าสิได้เข้า YouTube เบิดน่ะบ่จะไปลง
อาจจะเป็น
ฮะ
อาต่อยที่นี่
แม่น มันถ่ายไว้หลายๆเราก็ไปตัดเอาช็อตใดเราบ่มักเราก็ตัดออก ผู้ติดตามกับพันกว่าคน โดยชั่วโมงบ่ทันได้ดอกอ้าวตกสามบาท เจ็บก็บ่บ่บ่เจ็บดอกเด็กน้อยซ้ำนี่ เสือในมุ่นหมดอะเป็นขี้เป็ดหมดอะเด็กน้อย มากแฮง แต่คนหลายครับ แต่ผู้สาวก็หลายกัน บ้า